ครับสวัสดีครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอฟ ซี โทรมาหลายหลายพี่น้อง
โอ้เขาอยาก
เขาโทรมา
ได้เลขแม่นางเนาะ
แม่นตามให้มื้อนี้ตามให้อีกก่อน เพราะว่า เอฟ ซี โทรจี้เนาะ
ครับ
คันผู้ใดอยากถามแนวทางของแม่นางหรือว่าอาจารย์ท่านใดก็จังโทรเข้ามาทางช่อง
ครับ
หรือบ่ก็ add ไลน์เข้ามาเนาะสิตอบในไลน์บางที่ก็ยากงานเนาะ
ครับผม
add ไลน์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ นะคะ ทักเขามาในไลน์เอาบางที่โทรมาเฮารับบ่ไหวเฮาคาเฮ็ดงานเนาะมันยากเนาะมันกะกลางเว็นก็บ่ได้ว่าง
ครับ
เอามื้อนี้สิตามแม่นางเลขลับวงในถูกสามแสน
อืมให้เบิกทรัพย์
แต่ว่า
ต่อสายเหรอ
อันผู้หมู่แล้วหันอีกผู้หนึ่งถือเป็นล้าน เขาได้มาหลายงวดเลยแปดหาหางเดียวว่าซั่นเป็นหยังจังบ่รับสาย
อืม
เบิกทรัพย์ค่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิโทรบอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้โทรบอกเบิกทรัพย์นี่มาสามปีแล้ว
โอ
แต่กี้เพิ่นโทรห้ลังไมค์ตลอดเลขลับวงในเบิกทรัพย์เอามาปล่อยเข้าดูอยู่
ครับ อืม
อันนี้เริ่มนับใหม่เพราะว่าเพิ่นก็ว่าเห็นทางช่องสร้างพญานาคเนาะเพิ่นก็อยากให้มีเงินมีทองพอได้สร้างเพิ่นว่าคันมันเข้าเนาะเราก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่เข้าคือว่าล่ะ
ครับ ครับ อันนี้จะต่อสายคุยกับแม่นางใช่ไหมเบิกทรัพย์
แม่นเดี๋ยวขอเสียแฟนแบตสิเบิด
เพราะว่าแกโทรมาตอนเช้าเนาะ
มื้อนั้นเพิ่นว่าแม่ป่วยหนัก
อืมอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
แม่เพิ่นบ่ได้ส่งให้เพราะว่าเพิ่นยาก
โอ้ก็
ว่าสิเอาของเลามาเว้าให้ฟังหั้นนะบาดเพิ่นเลยบ่ได้ส่งให้เบิกทรัพย์ก็เลยปล่อยเลขเบิกทรัพย์ฝันเนาะเบิกทรัพย์ฝันอ่ามาแล้ว
จ้า
แม่นางอันเป็นจั่งใดน้อคุณแม่อั่นดีขึ้นบ่หรือจั่งใดจ้าถามข่าวก่อน
บ่จ้าบ่บ่บ่ดี
โอ้กำลังยากเลยบ่ค่ะ
อันยากเมื่อวานนี่มาน่ะบ่ได้ถือฮอดโทรศัพท์กะว่าแม่นเราสิบ่จังซั่นแม่กลับมาสิบ่เลี้ยงได้สองคืนเนาะ
จ้า
เออบัดนี้เพิ่นบ่เว้าบัดเนี่ย
เอ้า
บัดนี้เพิ่นบ่เว้าอีพ่อเลยโทรนำมันมึงมาซะเกินเด้อนางเอ้ยแม่มึงบ่เว้าแล้วดิว่าซั่น
โอ้ก็เลยยากแม่นบ่
แม่มาบ่ใส่พันได้เว้าแล้วแม่เฒ่าเดี๋ยวนี้นะ
อื ม เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ
ว่าเราคือสิไปแล้วเราเออเรานั่นเราเป๊ะเป๊ะแหม
อืม
อันบัดนี้เนาะอันแม่สิเว้าฟังบัดนี้
จ้า
หมอดูวันผือระวางที่อันพระเจ้าถือเลขหลายน่ะ
อืม อืม
แม่เจ้าสิไปดิว่าซั่นอัน
อืมคือ
แม่ถือเลขมานะบัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามันบ่เกี่ยวกันดอกเราจังสิมาแปดสิบปีตัวนี้เนาะ
เอาแล้วบ่
นั่นล่ะเราได้แปดสิบปีดิแม่น่ะแฮงไปซื่อๆจ้ะ
เราได้แปดสิบปี บาดนี้แม่แม่นางฝันบ่
ก็บ่ฝันมันก็ว่าบ่ฝันก็คือฝันเมื่อคืนแล้วว่าอันนั้นนั่นยังวะ
ฝันจั่งใดแม่
รถฝันว่าน่ะแม่รถฝันว่าไปเฮียนหลังข้างๆกันเนี่ย
ค่ะ
เออวันนี้ข้างๆกันมันก็เป็นหลังเก่าแต่เก่าพุ่นดิ
จ้ะ
เออชัดแม่นะเออเลยฝันฝันบัดนี้เออเออฝันไว้แม่เอิ้นลงมาเอาแม่ว่าซั่นแม่แม่ก็ทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นเนาะ
อืม ค่ะ
อันมันละไปโรงพยาบาลเอาเขียวมาก็เลยว่ากันเพิ่นสิเบิดก็มาเบิดใส่เฮียนน่ะนะ
อืมฝัน
ก็เลยพากันเอามามื้อ
ฝัน
บ้านพากันเขียวเอาขึ้นมาที่ฮอดหกทุ่ม
เออ ฝันเกี่ยวเรือนทางข้างบ่แม่
ตอนนี้พี่น้อง เออฝันเกี่ยวเฮียนตั้งข้างแม่ฝันแม่นเด้บางแปดหาบางหันเด้แม่
เอ้า ทะทะเบียนบ้านเพิ่นทะเบียนหยังล่ะแม่
บ้านเลขที่เพิ่นหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
จ้า
อันนี้ฝันเนาะ
ฝันนะแม่ฝันแม่ฝันว่าอันเฮียนข้างกันโดยเฮ็ดแนวกินมาส่งเฮียนแม่นั่นล่ะ
อืม
เอาไปหยังคือไปเฮ็ดพูนว่าซั่นว่าคือบ่มาเฮ็ดเฮียนนี่คนมาเบิ่งคนป่วยน่ะซั่น
อืม
จ้ะ
เอาเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่ค่อยเอาไปมันได้คือกันแหละว่าซั่นแม่ฝันน่ะ
ค่ะ
เอออันคืองวดแปดหาวันที่ผ่านมาที่แม่ปล่อยออกไปสวยๆที่อันพวกนี้ได้ไล่แม่ได้
อืม ๆ แม่ก็ฝันจั่งซี้บ่
อันแม่ฝันว่าแม่จับป่าเบิดขึ้นแหม
โอ้ ฝัน ฝันเกี่ยวกัน
บ่ทันได้เลขมานี่มาฝันว่าจับป่าแต่ยังบ่ทันได้ตัวเลขมาเด้
เออ
เออวันนี้มาพอบ่ายบ่บ่ายหรอกเที่ยงเที่ยงครึ่งแล้ว
เออ
อันผู้บ่าวเลยโทรมานางว่าซั่นอันเลขแปดห้าน่ะมันเพิ่นจ่ายครึ่งเก่าเด้อว่าซั่นก็เลยโทรไปบอกผู้ใหญ่วิทย์ผู้มาเฮ็ดร้านให้แม่และผู้สัจดีนั่นล่ะ
จ้ะ อ
ก็เลยืโทรไปบอกเพิ่นเพิ่นแล้วได้สามแสนเขาบ่อั้นอยู่ทางผู้จับก็บ่อั้น
ม
โอ้
บ่อั้นจังบ่อั้นเด้เลขแปดห้าบ่อั้นเด้โอปอ
ครับผม
เออคนก็รู้ทางได้แล้วบัดเนี่ย
อืมถึกถึกถึกทั้งบ้านเลยผมแม่
ถือทางบ้านแม่บอกเพราะว่าแม่มาอำเภอกุดจับ
ครับ
แม่มาอันอันสูงดูสูงหยังอะนะดูพออยู่อีกครึ่งนึงอยู่ใต้บ้านครึ่งนึงนะ
ค่ะ
ครับ
เออคือมันเมื่อคืนเพิ่นสิให้เลยว่าซั่นเออคันแม่มาบ้านจังซี่คันแม่มานี่ซุ่มอยู่บ้านอยากให้แต่แม่ฝันเพราะว่าแม่ถือเลขดี
อืม
อื ม แต่ว่า
อืมหมวดอาสทเนี่ยเพิ่นก็มีแต่อยากให้แม่ฝันเพิ่นนี่ว่าคันย่านางมาบ้านยามใดเนี่ยเพิ่นถือเลขโลดเพิ่นสิว่าจังซี่โลดดิเดี๋ยวลายอยู่ดอกขวดนี่นะ
อื ม แม่ บัดนี้เลขลับวงในเราเด้แม่นาง มื้อใดเกาะแม่ว่า
เลขลับวงในเฮาน่ะมันบ่ทันได้มาดิโอปอมันสิปล่อยสายก็สิปล่อยสายธรรมดาไปก่อนมันยังก็ค่อยสิปล่อยลับวงในไปนำกันเด้
ครับ
จ้ะ
รับธรรมดาแบบไหนฮะ
ก็บอกให้เขาขูดรอแล้วก็คือแม่ว่าให้ก็คือให้ถ้าว่าบ่ให้ก็คือบ่ให้ผู้นี้น่ะ
อืม
โอ้
จ้า แม่มักตัวใดธรรมดา
เออนั่นล่ะคนน่ะหาเบิ่งว่าซั่นพวกว่าตัวเอาเบอร์โทรแม่ลงมีแต่ เอฟ ซี เก่าแม่ปู่ห้าเจ็ดแปดเด้อ
โอ้
เจ้าโทรมาน่ะเบอร์นี่น่ะมีแต่บอกว่ารู้จักกับปู่ห้าเจ็ดแปดพร้อมเขาจะไม่จะวางสิ
จ้ะ อืม เพิ่นมรณภาพไปแล้วเนาะ
เขาเจ้าดีใจว่าซั่นตัวเห็นเบอร์โทรแม่ลงน่ะ
แม่นบ่ อืม แม่อั่น
มันกระโดนไว้ล่ะเนาะ
แม่ ที่ว่ารับปกตินี่มันมีตัวใดแหน่
รับปกติมันทันได้เพิ่นนัดแม่ปล่อยวันที่ยี่สิบสี่วันพฤหัสเดี๋ยวก็รับวงในนี่มันสิมีอยู่สองหางเดี๋ยวแม่สิบอก
ยี่ อ๋อ
ครับ
บอกให้เขาเจ้ากดถ่าโลด
อืมพิมพ์รอไว้เลย
มันมี มันมีรับปกติแล้วก็วงในเนาะสองรอบ
จ้ากับวงในล่ะ
เอามื้อนี้แม่ฝันเนาะแม่ฝันไปก่อน
สิมีมากน่ะ อันนี้แม่ฝันแม่ฝันว่าแม่ไปเฮ็ดแนวกินอยู่เฮียนนั่งข้างกันนี่มันเกี่ยวบ่หรือว่าแม่ยายสิเบิดมันเป็นจังซี่บ่จังใดว่าซั่นดอก
เพิ่นอายุเท่าใดแม่
แปดสิบปี
อ๋อเอาลงไว้นำบ่อายุนี่
เออเอาลงไปนำรถจะได้ตูนซาดแล้วนี่
เออแปดศูนย์เนี่ย
ว่าแม่ให้เออเพิ่นบ่ปากเพิ่นบ่นั่นกับแม่แล้วเที่ยแม่มาแล้วบ่
แปดศูนย์หกเจ็ดเก้าเจ็ด
ถือไว้โอ้ก็
บ้าน
อืม
บ่แน่เนาะอายุแล้วเนาะ
ที่ฝันว่าเขาเจ้าเฮ็ดแนวกินมาส่งบ้านเฮาคือบ้านเลขที่หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
จ้าหกสิบเจ็ดเขาเฮ็ดแนวกินมาส่งเมื่อคืนนี้
อืม
ครับ
เออมันก็อาจสิมีส่วนล่ะตั้งแต่แปดหาแม่ก็ยังฝันได้เกี่ยวเฮียนเจ้าของเนาะบ้านเลขที่แปดสิบห้าเนาะ
ครับ
อืมโอ้ยตีแม่
เออมันไม่ออกตรงๆมันเด้
ป๊าดใครแน่แต่อั่นโทรหาเนาะ
แต่เก่าก็ ว่าแม่ฝันได้อยู่ดอกเพราะว่าเลขแม่มันบ่ได้ไปกระทบกับของผู้ใดนะเพราะว่าแม่ก็บ่ได้เอาเลขคำนวณไผมาลงนะเบิกทรัพย์
อืม จ้า
เป็นคนมาถามหาเลขคำนวณคือแม่คำนวณเป็นอันคือจังซุ่มเสี้ยนน่ะมาโทรไหว้แม่มาให้แม่หยังแม่บ่ได้คำนวณแม่นบ่
จ้าจ้า
เออกับพระน่ะสิมาโทรไหว้แม่เนี่ยแม่บ่ได้เป่าของผู้ใดมาลงนี่ดอกแม่ของแต่แม่มาลงแต่โดดแล้วแม่นบ่
แม่จ้ะ
เออยังว่าเขาเจ้าสะอ้อนเขาเจ้าเห็นเบอร์โทรแล้วเขาเจ้าโทรว่าสันแต่ว่าเขาเจ้าเบิ่งหลายบ่แต่นี่
อืม
โอ้หลายครับแม่ครับ
อันนี้อันนี้ฝันบ่แม่
หลายได้ยอดเด้ของแม่น่ะมันถือเด้อยู่ศรีบุญเลี้ยงเขาเจ้านำไปหาแม่ฮอดพุ่นเด้
โอ
ฮอดร้าน้แม่พุ่นอะ
โอ้โห
เอาของให้กินแล้วแต่เฮาเข้ามาในศรีบุญเลี้ยงบ่ได้ซื้อผักซื้อหญ้าเด้
ครับ
พระเจ้าให้ไปเนื้ออยู่เนื้อกินน่ะอันแต่ว่าเขาเจ้าจำหน้าแม่ไว้เขาเจ้าจำเสียงได้
ครับผม
อืม
เออเขาเจ้าว่าบ้านหลังเจได้สามล้านไว้
<laughs>
เดี๋ยวนี้แม่ไปตัดผมตัดวันนี้ทุกเวลาเสริมสวยถ่ายรูปแม่ไว้ว่าผมแม่งามบ่เนี่ยว่าแม่บ่งามนี่รอบมือเนี่ย
โอ้
แม่นอยู่บัดนี้แม่ได้หยิบลอตเตอรี่ไว้แน่บ่นี่แปดศูนย์เนี่ย
บ่ท่านได้หยิบเดี๋ยวแม่สิบอกเบิกทรัพย์เป็นหลังไม่อยู่ดอก
บ่ตัวใดแม่หลังไมค์
เออว่างหันนี่บ่ได้บอกหลังไม่ไปได้บอกพอดีวิทย์พอดีวิทย์บ่มักเลขตัวนี้
อื
คือมันมากเก้าสองเจ็ดตรงๆเลยรับวงในงวดก่อน
ม อุ้ยบอกแน่เด้อหลังไมค์บ่ถือเลขนำเขาโดนแล้ว
เออเออไปดึงมาไว้รถเพิ่นให้เอาเพิ่นให้ไปซื้อรถเด้เพราะว่าเพิ่นอยากมันปิ่นรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยอันเบิกทรัพย์อยากสร้างพญานาคให้เบิกทรัพย์จักสาม
โอ้
จ้าจ้าเนี่ยมันก็ได้ดอกคันเฮาสิมีบุญร่วมกันแม่นบ่ล่ะ
ตัวแหน่เด้ อแม่นาง จ้า
เออก็อยู่ดีๆตัวก็ยังมีเบอร์แม่แม่นบ่ล่ะ
จ้า
แม่แล้วว่าไม่เบื่อแม่มันคนสิมานวดนี่เบอร์นี่น่ะอ้าวผู้ใดแม่ก็เลยรับคนนั้นน่ะแม่นอนแม่เมีย
<laughs>
จ้า
เออสิเฮ็ดพญานาคที่เออบอกเพิ่นให้ผู้ใดได้ก็ซอยเฮ็ดซอยสร้างกันเนาะ
จ้า จ้าอันปู่สิเอาปู่มา
เพราะว่าแม่ก็ใช้บุญอยู่แล้วนะ
โอ้ยสาธุมาอันเยี่ยมเลยเด้อ
มามาเออแม่ว่าสิไปงวดนั้นตัวบ่รับภาษาแม่ก็เลยบ่ได้แวะหาตัว
โอ้
โอ้ยเสียดายเนาะ
ย
อืมก็เลยบ่ได้นั่นกัน
จ้ะ
มันได้สร้างอยู่ดอกคันเลขแม่เพราะว่าแม่บ่ได้ฝันในหยังเพราะว่ามันเลขเขาโดยตรงเลย
อืม ค่ะ
เลขลับเลยเนาะแม่เนาะ
อืมมันจะมา
อ รอรอเลขลับปกติ
เออคนบอกถูกนะ
มื้อวันพฤหัสบ่จ้า
จ้าวันพฤหัสนี่ล่ะที่สิบอกตัวหลังไม้นี่ล่ะไปเอาไปไว้
โอ๊ย หลังไมค์ หลังไมค์
เออแต่เออ
สี่เงียบไปก่อนเนาะ
นั่นล่ะ เออมันเป็นหลักร้อยนะให้ติด
อืม
แต่ว่าแม่เว้าข้างๆไว้คือสองอยู่หลักสิบคือเก่าดิ
สองหลักสิบบ่แม่
อ๋อ อ้าว
เอ้อ
สองหลักสิบ
สิอ้อโลดล่ะ
รับปกติอืมสองหลักสิบ
จ้ะ เออวันนี้คันท้ายรับอันนั้นอีหลีคนแล้วกับมือออกคันอยากให้มันดีแท้คือเขาโทรมาบอกแล้วมันแม่นแล้วเด้
แม่นแม่น
ครับ
อยากได้ตัวนั้นล่ะ
จ่ายเครื่องเดาเด้เพิ่นบอกจังซี่แล้วเด้
ตัววุด หลุดวงในนั่นล่ะ มื้อเลขออกหั้นน่ะแม่
อืม มือเลขออกเพิ่นสิบอกจ่ายเครื่องเดาเด้อนางเพิ่นสิวางสิแล้วเด้
ตัวเดียวคนล้นบ่แม่
จ้าแต่เดียวคนล้นล่ะเพิ่นน่ะมา
ป๊าด อยากได้เดะเนาะ
บางทีมันก็มีส่วนมานำแต่ว่าเพิ่นก็สิมีอันนี้ให้อยู่นะ
อืม
มันเป็นหยังเพิ่นก็ให้มาตลอดล่ะแต่พวกตัวบ่โทรมาติดตัวเพิ่นให้แม่
ค่ะ
โอ้
มาตลอดเด้ล่ะ
ค่ะ
ให้มาตลอดเลยบ่แม่
ให้ส่วนตัวโลดเนาะ
เออเพิ่นให้ตลอดล่ะกับแม่น่ะ
โอ
เพิ่นให้สร้างพญานาคพี่น้อง
้
เออสิสร้างพญานาคนำกันถ้ามันบุญที่ได้สร้างนำกันเนาะ
อืม จ้าแม่
ครับผม
ก็สิจังซั่นจังซี่
เอาสีเป็นความฝันแม่ไปก่อนเนาะวันนี้
เออเอาความฝันแม่ลูกให้ เอฟ ซี มันนั่นก่อนก็ได้เมื่อคืนแม่มาเพื่อกูจะบอก เอฟ ซี เพราะว่ามาหายายยายป่วยอยู่ที่นะ
ครับผม
เออก็เลยมาหาเรา
ยายอายุแปดสิบนะแม่เนาะ
อืมแปดสิบยายน่ะ
อืมครับต่อรอเลขลับเลขลับนี่แม่นเลยมาแม่
แต่แม่นนี่มันก็เข้าเด้อแต่ว่าแม่บ่ได้ไปลง YouTube เนาะ
ครับ
อือ ๆ
แต่แม่ไปลง YouTube แม่ก็ให้แต่ตัววิ่งวันนี้ค่ะว่าสื่อสารเฮาก็บอกตัวกันตัวเต็มตัวมันบอก
จ้า หลังไมค์เนาะแม่เนาะ อั่น ส่วนตัวเนาะ
เออเออเอาหลังไมค์เดี๋ยวแม่สิบอกดอก
เออ
ครับผม
ให้ลูกอั่น ตัวเดียวแค้นแค้น อั่น ลูกพอได้สร้างพญานาคไว้แล้ว แต่เงินบ่ทันพอดอก
เอาก็คิดจังไดก็อยากโทรมาหาแม่แต่ตะกี้ก็บ่โทรมา
อยากได้แค้นแค้น ว้าย บ่ อั่น บ่คิดพ้อแหม
อัน เอฟซีบอกบอกให้จังได
ลืม แม่น
เอฟ ซีบอกแม่ถูกหลาย
เอฟ ซีว่าไปเอาเลขวงในแม่นางแหน่ว่าซั้น
เออเออ เออ
ค่ะ
มันไม่มีไผสร้างแม่นี่เนาะเบิกทรัพย์เนาะ
ก็เลย อุ๊ย ไผสิซังเนาะ ก็
อืม
เออพ่อแม่เฮ็ดน้ำคนดีคือหยังนี่
มีเข้ามีหลุดก็ธรรมดาเนาะ
อืมยาเขาเจ้าเขาเจ้าเว้ายาเขาเจ้ามันได้สร้างอยู่ดอกกันนั่นแม่ว่าแม่สายบุญ
อืม อืม เออ
ครับผม